ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
อำเภอเมืองสมุทรปราการ ร่วมกับอบต.บางโปรงจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณโดยรอบศาสนสถานเนื่องในวันจักรี 6 เมษายนที่ลานอเนกประสงค์วัดบางโปรงตำบลบางโปรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการอำเภอเมืองสมุทรปราการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรงจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณโดยรอบศาสนสถานเนื่องในวันสำคัญของไทยวันจักรีหรือวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ซึ่งตรงกับวันที่ 6 เมษายนของทุกปีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาติโดยทรงวางรากฐานในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อมาจวบจนถึงปัจจุบันโดยมีนายชาวลิตทรงกิตินายอำเภอเมืองสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายชาวสมใจนายกอบต.บางโปรงนายปีชานิ่มเนียมรองนายกอบต.บางโปรงนางสายสุนีสมใจรองนายกอบต.บางด้วนตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาพนักงานข้าราชการอบต.บางโปรงอบต.บางด้วนข้าราชการตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการอาสาสมัครเครือข่ายพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำบลบางโปรงและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมสำหรับกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณโดยรอบศาสนสถานครั้งนี้เป็นกิจกรรมเทน้ำจุลินทรีย์โยน EM บอลบริเวณริมเขื่อนหน้าวัดบางโปรงตลอดจนปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดล้างพื้นจัดเก็บขยะบริเวณห้องน้ำลานอเนกประสงค์ฝั่งตะวันตกของวัดบางโปรงและบริเวณรอบพระอุโบสถองค์หลวงพ่อกัวลานอเนกประสงค์ฝั่งตะวันออกของวัดบางโปรงทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและปลุกจิตสำนึกรณรงค์ให้หน่วยงานราชการประชาชนทั่วไปร่วมแรงร่วมใจในการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวมสร้างความรักความสามัคคีอันจะส่งผลให้ประชาชนมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นรากฐานที่เหนียวแน่นในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคต ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด